สวยหล่อเท่มากอ่ะทุกคน เอาจริงเอาให้ธนรนสวยละกันเนาะ ดูใส่ต่างหงต่างหูสวยนะลูกสาวฉัน เออ น้องสวยหล่อกันทั้งคู่เลยทุกคนน่ารักมาก ดูแบบว่าเนาะดูยังไงก็ไม่เบื่อ แล้วใดๆต้องขอบคุณทับหน้าที่แบบสู้ชีวิตมากด้วย เอฟ ซี เยอะด้วยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ด้อมเราเนาะที่ไปสู้รบแล้วก็เอ่อไลฟ์ให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเสียดายอ่ะช่วงที่น้องกำลังจะเดินพรมแดงอ่ะ ทางไลฟ์ของช่องเขาอ่ะมันดันตัดไม่ให้เราเห็นมันตัดเข้าไปในงานเฉยน้องเรากำลังจะเดินอ่ะทุกคน เลยไม่ได้เห็นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ดูจาก พี เอฟ ซี ที่ลงให้ดูแล้วกันเนาะต้องขอขอบคุณมากขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยที่เอามาลงค่ะน้องๆน่ารักมากทุกคนปายสวยมากปากแดงกว่าธนดลน่ะดูยังไงก็สาวเนาะดูยังไงก็ออกสาวเวลายืนคู่กันนะทุกคนบางทีก็ดูเหมือนแฝดเหมือนกันนะ
ไม่ไปเหนื่อย
เลยนะ
ไม่ไปแล้ว บอกไม่ไปแล้วมันเหนื่อย
เอาฮัลโหลแป๊บนึงคุยกับกูก่อน
จะไปใช่ไหม
เราควรไปไหม
ควรได้สิ
ไม่เข้าค่ะไม่เข้า
ถอยหลังให้หน่อยนะ
สิ
คุยเล่นๆก่อนได้
น้องอยู่หน้าเราละ
บอกได้ที่ไหนอ่ะบอกได้ที่ไหนเมื่อกี้ เอาผ้าหน้าม้าบอกได้ที่ไหน
ร้อยห้าสิบรับได้เลยเดี๋ยวเขาจ่ายเขาเสร็จงาน ต่อแถวได้เลย
หล่อมากเลยค่ะ
ตา ที่ตาเป็นเพชร
อ่ะอยากเห็นเอ้า หล่อมากบอกเลย
จะมาไลฟ์สดอะไร
ก็ยังไม่
กูเป็นดูงานน่ะ
ไปปิดจริงเหรอ
ของเขาลูก
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เขาจะปิดของยายแล้วนั่นน่ะ
ปิดดีอ่ะปิด
อย่าไปปิด
ปิดปะเอาไม่ปิดไม่ปิด
เขาจะปิดเมื่อกี้น่ะ
แต่เหรอ น่ารักมากทุกคน อุ้ยมือสั่นอะลูกสวยมาก
นะครับ มาแปดครับ
ฝาแฝดเลยอะ
แต่ว่าบังเอิญแต่งเหมือนกัน
เอ้ย
จ้าจ้า
ไม่ได้นัดกันมาเลยบังเอิญแต่งเหมือนกัน
เออจ้า บังเอิญที่สุด
บังเอิญที่สุด
ไม่ได้นัดกันมามารถคันเดียวกันด้วย
ไม่ได้นัดกันมาเลย
อันนี้อันนี้เห็นเราลงลงจากรถคันเดียวกันด้วยเหรอ
เห็น
ไม่มาช้ามาพอดี
มาตรงเวลา
หล่ออ๋อหล่อ หล่อสองคนเลยใช่ เดี๋ยวดูลูกไอ้นี่นะคะทุกคน
อะไรนะ น่าจะสิบนะ เยอะอยู่นะอันนี้เหมือนยืนยืนเหยียบไปก้อนก้อนก้อนหินอะ
เอ้ย จบเลย
รักไป
ลากไป ลุกไป โอ้ยคนน่ารักเลยเออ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  แกหน้าตาก็น่ารักมากเลยอ่ะ เออเอ้ยเอ้ยเขาบอกเราแหละอันเนี้ย